ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ โธมัส ทูเคิ่ลเฮดโค้ชเชลซีอาศัยกำลังภายในสารพัดกระบวนท่าทั้งกล่อมทั้งขัดขวางลูเบน ลอฟตัสชีกกองกลางมาดในแบบที่กำลังใจลอยอยากร่วมงานเอเวอร์ตัน ช่วงตลาดหน้าหนาวเพื่อโอกาสลงสนามสม่ำเสมอเพื่อเข้าตาทีมชาติอังกฤษหนีไปเตะฟีฟ่าเวิลด์คัพ 2022 รายงานจากลิเวอร์พูลเอ็กโคว่าแม้สโมสรจะง่วนกับการแต่งตั้งผู้จัดการทีมคนใหม่แทนราฟาเอล เบนิเตสที่ถูกไล่ออกไปโดยพิจารณาระหว่างวิตอร์ เปเรราหรือแฟรงค์แลมพาร์ดซึ่งระหว่างกระบวนการนั้นดันแคนเฟอร์กูสันก็รักษาการไปพลางควบคู่ไปกับการล่าบอสกลุ่มบังเหียน ทางด้านขุมกำลังก็ต้องเสริมโดยเฉพาะตำแหน่งกองกลางเมื่อเจอปัญหาบาดเจ็บของอับดูรายดูคูเร่และฟาเบนเดล ช่วงเวลาหายหน้าไม่ต่ำกว่า 4 สัปดาห์แน่นอนว่าเป้าหมายหลักที่อยากได้คือลอฟตัสชีกเพราะมีประสบการณ์บนพรีเมียร์ลีกอังกฤษอย่างดีฤดูกาลนี้ก็เล่นไปแล้ว 20 เกม 3 แอสซิสต์ ดังนั้นปัจจัยการตั้งผู้จัดการทีมคนใหม่ที่กูดิสันพาร์คมีผลต่อกองกลางวัย 25 ปีเพราะหากเป็นแลมพาร์ดก็จะรู้ฝีเท้ากันมาพอสมควรเพราะเคยประสานใต้ชายคาสแตมฟอร์ดบริดจ์ตั้งแต่ RLC ขึ้นชุดใหญ่สิงห์บลูปี 2024 ลงสนามแล้ว 102 นัดทำไป 12 ประตู เหตุผลที่ไม่เล่นสม่ำเสมอเพราะร่างเปราะเคยเจ็บหนักที่เอ็นร้อยหวายเมื่อปี 2019 รวมถึงเจ็บเล็กน้อยมาตลอดอาชีพ ที่ผ่านมาออกไปเล่นแบบยืมตัวกับสโมสรร่วมกรุงลอนดอนอย่างคริสตัลพาเลซและฟูแล่มมาแล้ว แฟนเชลซีว่าไงหึงเอเย่นเดมเบเล่ย่องเงียบถกเชลซี อนาคตในรั้วคำนูของเดมเบเล่เข้าขั้นจบเห่แล้วหลังจากมาเตว อเลมานีบอร์ดของบาร์เซโลนาแถลงการอย่างชัดเจนว่าพ่อค้าแข้งเลือดน้ำหอมจะต้องย้ายทีมในเดือนนี้หากไม่ต่อสัญญาใหม่ที่จะหมดลงในช่วงซัมเมอร์ไม่เช่นนั้นสโมสรก็จะไม่ส่งเขาลงสนามในช่วง 6 เดือนที่เหลือ ต่อสถานการณ์ดังกล่าวสื่อสเปนิชได้เผยว่ามูซาซิโซโกเอเย่นของเดมเบเล่ได้เข้าพบกับเจ้าหน้าที่ทีมเชลซีเพื่อเจรจากันก่อนบินไปที่บาร์เซโลนาเพื่อถกกับทีมดังของลาลิก้าในขั้นตอนสุดท้าย ทั้งนี้เดมเบเล่เคยเป็นลูกทีมของโธมัส ทูเคิ่ลมาก่อนสมัยค้าเกือกกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในบุนเดสลีกาแล้วจึงย้ายมาร่วมทีมบาร์ซ่าในปี 2017 โดยเมื่อช่วงต้นเดือนกุนซือชาวเยอรมันได้ให้สัมภาษณ์ถึงดาวเตะผิวสีในแง่ดีด้วย เขาเป็นนักเตะที่ดีและผมโชคดีที่เคยร่วมงานกับเขาในทีมดอร์ทมุนด์มันเป็นเวลาแค่ปีเดียวมันน่าจะนานกว่านั้นแต่ผมจำเป็นต้องย้ายออกมาและเขาตัดสินใจย้ายเช่นกันทูเคิลเอ่ย เราไม่ได้ติดต่อกันบ่อยนักเราพบกันที่นั่นที่นี่ตอนที่ผมอยู่ในปารีสและเขามีภารกิจกับทีมชาติฝรั่งเศสเราคุยกันบ้างผมไม่รู้สถานการณ์ในตอนนี้ของเขาสักเท่าไหร่ผมไม่รู้รายละเอียดมันจึงน่าจะดีกว่าที่จะไม่พูด เดอะซันอาจทำชาวบ้านหัวแตกอีกแล้วเมื่อออกโรงแฉจอร์จินโญ่กองกลางของเชลซีแอบเปิดแอปหาคู่ระหว่างเดินทางไปพักผ่อนในไมอามี่พร้อมกับเพื่อนร่วมทีมในช่วงพักเบรก ขุนพลสิงห์ไฮโซเดินทางไปพักผ่อนที่ฟลอริดาระหว่างที่พรีเมียร์ลีกพักเบรกหนีหนาว ซึ่งเขาต้องปล่อยให้แฟนสาวเลี้ยงลูกน้อยเพียงลำพังในบ้านที่กรุงลอนดอน รายงานเผยว่าเฮียจอสมัครแอปรายาที่หนุ่มๆสาวๆใช้ในการหาคู่แถมยังไม่ได้ระบุออปชั่นว่าเล่นแค่หาเพื่อนสำหรับการจับคู่ในแอปอีกต่างหาก แหล่งข่าวรายหนึ่งที่เล่นแอปเดียวกันบังเอิญไปเห็นเลยแฉผ่านแท็บลอยด์ดังว่าหนูช็อกตาค้างไปเลยค่ะเพราะหนูเคยอ่านเจอว่าพี่เขามีเมียอยู่แล้ว โปรไฟล์ของพี่เขามีแต่รูปตอนที่เล่นให้กับเชลซีไม่ก็ทีมชาติอิตาลีแถมมีอยู่รูปเป็นภาพเปลือยท่อนบนอยู่บนสระน้ำอีกต่างหาก โปรไฟล์ของเรา match กันแต่หนูไม่ได้คุยกับพี่เขาเพราะหนูรู้ว่าพี่เขามีคนข้างกายแล้วงานนี้จอร์จินโญ่น่าจะอ้างว่าโดนแฮ็กไม่ได้เพราะโปรไฟล์ของเขาในแอปนี้สามารถเชื่อมไปยังอินสตาแกรมทางการที่มีผู้ติดตามกว่า 3.1 ล้านบัญชีได้เลย ดาวเตะทีมชาติอิตาลีคบหาอยู่กับแคทเธอรีน ฮาร์ดิงอดีตผู้เข้าประกวดรายการ The Voice อังกฤษเมื่อปี 2020 โดยก่อนหน้านี้เขาเลิกรากับนาตาเลียเลตรีภรรยาที่อยู่ด้วยกันมานานกว่า 8 ปี ซาพังอาจพร้อมรับความท้าทาย จากโอกาสการลงเล่นที่ได้รับกับเชลซี มาลองซาคว้าเอาไว้ได้อย่างน่าประทับใจกับผลงานในระยะหลัง ในบทสัมภาษณ์ผ่านหนังสือแมตช์เดย์ของเชลซีกองหลังดาวรุ่งรายนี้ได้เล่าถึงการเติบโตขึ้นมาในประเทศฝรั่งเศสการค้าแข้งให้กับนีสสโมสรในบ้านเกิดและการตัดสินใจเซ็นสัญญาเข้าร่วมทีมเชลซี คุณเล่นกองหลังมาตลอดเลยหรือเปล่า ไม่ครับช่วงแรกผมเล่นเป็นกองหน้าจนกระทั่งอายุได้14หรือ15จากนั้นก็เปลี่ยนไปเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกแล้วก็มีปีกทั้งฝั่งขวาและซ้ายผมได้ลงเล่นเป็นแบ็กซ้ายครั้งแรกตอนที่อายุ15ปีตอนนั้นเราขาดนักเตะโค้ชก็เลยบอกผมว่าอยากจะเห็นผมลงเล่นเป็นแบ็กซ้ายดู เพราะผมเป็นคนที่ถนัดเท้าซ้ายคนเดียวในขุมกำลังผมบอกเขาว่ามาลองดูครับซึ่งสุดท้ายผมก็ทำผลงานได้ดีมากๆเลย หลังจากนั้นผมเล่นเป็นแบ็กซ้าย ไม่กี่ปีถัดมาเราต้องการกองหลังตัวกลางเรื่องราวกับสถานการณ์คือแบบเดิมเลยครับผู้จัดการทีมเข้ามาหาและบอกว่าฉันอยากลองให้นายยืนหลังดูและผมก็ทำผลงานได้ดีอีกเช่นกันผมเล่นเป็นเซนเตอร์แบ็กมาตั้งแต่ตอนนั้นแต่ผมก็ยังชอบยิงประตูและมีบทบาทกับเกมอยู่นะ ตอนเป็นเด็กคุณเข้ามาเล่นฟุตบอลได้อย่างไร คนที่มีอิทธิพลมากๆคือคุณพ่อและพี่ชายของผมครับครอบครัวของผมรักฟุตบอลตอนที่ผมเริ่มเตะคือยังเด็กมากๆและผมก็ชอบเล่นเหมือนกันหลังจากนั้นพอผมเริ่มเรียนรู้และทำความเข้าใจกับเกมผมเฝ้าดูนักเตะชื่อดังในท้องถิ่นจากเมืองนีสแล้วก็เริ่มตามดูเกมบิ๊กแมตช์ทั่วโลก เมสซี่เริ่มค้าแข้งแล้วตอนที่ผมเป็นเด็ก ดังนั้นเขาจึงเป็นผู้เล่นที่ผมเฝ้ามองมาเสมอ แต่เมื่อก่อนในประเทศฝรั่งเศสตัวหลักๆก็คือซีดานและธีรี่อองรี นักเตะอายุน้อยทุกคนมองพวกเขาเป็นแบบอย่าง ผมเล่นเป็นกองหน้า ผมก็เลยเฝ้าติดตามพวกนักเตะตัวรุก ผมเกิดหลังศึกฟุตบอลโลก 1998 ดังนั้นนักเตะทุกคนจากทีมชาติฝรั่งเศสในยุคนั้น คือสตาร์ดังกันหมด ผมพยายามเลียนแบบพวกเขาครับ พยายามทำฝันให้เป็นจริงในการเป็นนักฟุตบอล คุณอาจจะยังเด็กเกินกว่าได้เห็นเขาลงเล่น แต่มาร์เซล เดซิยี่นี่เป็นไง เขาคือตำนานเซนเตอร์แบ็กของเชลซีและทีมชาติฝรั่งเศส แน่นอนครับ ผมได้เรียนรู้เกี่ยวกับเกมของเขาหลังจากนั้น แต่ผมได้ดูวิดีโอของเขาเยอะเลยล่ะ ผมตระหนักได้ว่าเขาตัวใหญ่แค่ไหน เขาน่ากลัวแค่ไหน เข้าใจใช่ไหมครับ ผมรู้ว่าเขาคือตำนานของเชลซี ผมรู้จักเขาในฐานะกองหลังจอมแกร่ง หนึ่งในนักเตะที่ดีสุดที่ทีมชาติฝรั่งเศสเคยมีมา ผมทราบว่าเชลซีได้ทำเรื่องเจ๋งๆหลายอย่าง และเขาก็มีอิทธิพลสำคัญ เขาเป็นกัปตันด้วยแหละ ดังนั้นก็ใช่เลยครับ ตอนที่ผมเริ่มโตขึ้นมาและเริ่มเล่นกองหลัง ผมก็มองนักเตะอย่างเขาเป็นตัวอย่าง นีสคือเป็นเมืองที่ฟุตบอลเป็นกีฬาดังหรือเปล่า ใช่พวกเขารักฟุตบอล ผมว่าเป็นหนึ่งในเมืองฟุตบอลที่ใหญ่ที่สุดในฝรั่งเศสเลยนะ สโมสรเคยมีปัญหาในอดีต แต่ยุคนี้พวกเขากำลังทำได้ดีมากๆ แม้กระทั่งตอนมีปัญหา ทีมก็ได้รับการสนับสนุนมาตลอด สนามคือเต็มตลอด ซึ่งผมคิดว่าผมตกหลุมรักเพราะสิ่งนั้น ผมอายุประมาณ 5-6 ขวบ และบรรยากาศในสนามคือสุดยอดมากครับ นั่นคือตอนที่ผมตระหนักว่าผมอยากใช้ชีวิตกับสิ่งนี้ อยากร่วมเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งนี้ นี่แหละคือสิ่งที่ผมอยากจะทำ คุณรู้ตัวว่าจะหาเลี้ยงชีพด้วยฟุตบอลได้ตอนไหน ก็น่าจะตอนอายุ 15 หรือ 16 ปี แล้วได้คุยกับอาลัน คัตโชนีผู้จัดการทีมของผม เขาบอกกับผมว่าผมมีคุณภาพและพรสวรรค์ทุกอย่างที่จะบรรลุความฝัน ถ้าผมทุ่มเททำงานหนัก เขาโหดกับผมมากเลยนะ ตอนแรกๆผมก็ยังไม่เข้าใจหรอกว่าทำไมเขาต้องเป็นแบบนั้น แต่พอเวลาผ่านมาผมก็ตระหนักได้ครับ เขาเป็นหนึ่งในโค้ชที่พยายามเคี่ยวเข็นผมทุกวัน เพราะว่าผมมีพรสวรรค์นะครับ คือผมเก่งกว่านักเตะคนอื่นๆอยู่นิดหน่อย แต่สำหรับเขาแค่นั้นมันยังไม่พอ สำหรับผมตอนนั้นผมว่ามันก็พอแล้วนะ เพราะว่าผมยังอายุน้อย และไม่รู้ตาสีตาสา แต่เขารู้ว่าผมทำอะไรได้ ก็เลยผลักดันผม คอยช่วยผม คอยให้คำแนะนำ เขาโหดกับผมมากจริงๆครับ ผมคิดว่านั่นคือเหตุผลหลัก และเขาก็คือบุคคลหลักที่ช่วยให้ผมก้าวมาถึงระดับนี้ คุณลงเล่นให้กับนีสเกินกว่า 100 นัด แต่คุณทราบเรื่องได้อย่างไรว่าเชลซีสนใจอยากได้ตัว มันเป็นความรู้สึกที่พิเศษมากเลยครับ ตอนนั้นอยู่ในช่วงล็อกดาวน์และมีการยกเลิกการแข่งขันในฝรั่งเศส ผมรู้ว่าผมอยู่ในสัญญาปีสุดท้ายกับสโมสร ดังนั้นผมก็เลยตัดสินใจที่จะไม่ต่อสัญญา และย้ายออกจากทีมในระหว่างซัมเมอร์ ผมได้คุยกับเอเย่นเรื่องสโมสรต่างๆ เขาเล่าถึงทางเลือกนี้ให้ผมฟัง เขาบอกว่าฉันไม่ค่อยอยากบอกนายถึงตัวเลือกนี้ เพราะนายจะลืมตัวเลือกอื่นๆทั้งหมด แล้วก็คิดถึงแต่ออปชันนี้ ผมก็เลยสวนไปว่าบอกผมมาเดี๋ยวนี้เลย เขามาหาผมและบอกผมว่าเชลซีสนใจอยากได้ตัวนาย พอผมตื่นจากภวังค์ผมก็เริ่มพิจารณาโอกาสครั้งนี้ จริงๆทันทีที่ผมมีความชัดเจนในใจว่าผมจะแจ้งเกิดได้พอรู้ว่าผมสามารถย้ายไปที่สโมสรและสู้เพื่ออะไรก็ตามที่เป็นไปได้สำหรับผม ผมก็ตัดสินใจย้ายมาเลยครับ คุณย้ายไปเล่นให้ปอร์โต้แบบยืมตัวเมื่อฤดูกาลที่แล้วความรู้สึกมันเป็นอย่างไรและมันแปลกแค่ไหนที่นั่งข้างสนามเห็นพวกเขาลงแข่งขันกับเชลซี ใช่ครับมันแปลกมากเลยโดยเฉพาะกับการที่ผมย้ายมาเชลซีช่วงเริ่มฤดูกาลและใช้เวลากับทีมอยู่ 2-3 สัปดาห์ปอร์โต้ถือเป็นประสบการณ์ที่ดีสำหรับผมนะเพราะผมจำเป็นต้องได้ลงเล่นช่วงนั้นคือผมร้างสนามมาสัก6 เดือนและผมก็ต้องการโอกาสนั้นผมได้ลงเล่นได้เดบิวต์ในแชมเปี้ยนลีกมันช่วยมอบความมั่นใจให้ผมเยอะมากว่าผมสามารถลงแข่งขันเกมลักษณะนี้ในระดับนี้ได้และผมพร้อมที่จะกลับมาที่เชลซีเพื่อแย่งตำแหน่งภายในทีม คุณปรับตัวเข้ากับห้องแต่งตัวที่เชลซีได้อย่างไรบ้าง ค่อนข้างดีเลยล่ะครับการอยู่กับเพื่อนๆพวกนี้คือมันง่ายมากเพราะพวกเขามีความถ่อมตัวและแค่ต้องการเอาชนะ คุณได้เห็นการแข่งขันทุกวันในการซ้อมนักเตะพวกนี้ต่างต้องการพัฒนาอยู่เสมอพวกเขาอยากเอาชนะอยู่ตลอดดังนั้นมันทำให้คุณมีหลักความคิดที่ดีมันง่ายมากที่จะทำให้ทัดเทียมกับพวกเขาคุณแค่ต้องทุ่มเททุกๆอย่างในทุกๆวันเพราะทุกสิ่งถูกทำอย่างจริงจังมากพวกเขาตั้งเป้าหมายเอาไว้สูงที่สุดและดีที่สุดดังนั้นพอคุณคิดแบบนั้นอยู่ในใจการปรับตัวมันจึงง่ายมากพวกเขาต้อนรับผมอย่างดีและมันก็ง่ายมากสำหรับผมในการปรับตัวเข้ากับคนอื่นๆในห้องแต่งตัวของทีม หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ